ศูนย์ premium ABC Car Care ครับผม แล้วล็อกวิโก้ ไม่มีใครช่วยผมทำงานเลย จาก จุดจุด เป็นผ้าเป็นผ้า ทำอยู่คนเดียวเลย
ซื้อเหรอถ่ายอ่ะ ถ่ายจะซื้อเหรอ
ถ่ายไว้นะครับทำงานคนเดียวครับผม นี่โตโยต้า วู้ นะครับคนบ้าใส่วิก
เฮ้ยพี่คิดว่าไงบ้างเป็นบัตรเหรอช่วงนี้ว่า
เอาไป
ใช้วิกไอ้เหี้ยเล่นมุกละฮาเลย คนเดียวเอ้ยคนเดียวเนี่ย
ครับไม่รู้ครับผม ทำอะไรมั่งเราดูจากใบนี้นะครับผม พ่นกันสนิมอย่างเดียว จะปีใหม่แล้ว ใบปัดขนแกะ ที่ไหนมีบ้าง นี่กา เรียกล้อโค้กเลย บริษัทโค้กจำกัดที่เรียกล้อ เราทำงานดีกว่า